สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คลิปนี้มาดึกนิดหน่อย ก็มาพูดมาคุยกับอสมครับ อสมรู้หรือยังครับเรื่องนี้ เริ่ม หนึ่งเมษายนเป็นต้นไป เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของอสมด้วยนะครับ รู้ไว้เป็นความรู้นะครับ บางท่านอาจจะรู้แล้ว เพราะดูตามสื่อต่างๆ ดูตามสื่อต่างๆครับ ถ้าท่านใดที่ยังไม่รู้ก็มาพูดมาคุยกันครับ หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปครับ มาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า แบ่งโซนประเทศไทยนี่ออกเป็นสามกลุ่มนะครับ สามกลุ่มนี่ก็จะมีการปฏิบัติ ให้ประชาชนทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ ควบคุมโรคควบคุมยังไงทำนองนี้นะครับ ประเทศไทยแบ่งออกเป็นสามสี สีส้ม สีเหลือง สีฟ้านะครับ เกี่ยวกับการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า เริ่ม หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปชมฟังรายละเอียดสักเล็กน้อยครับขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของรัฐบาลครับได้ขึ้นข่าวนี้ เขาบอกว่าปรับมาตรการในการดำเนินการควบคุมโรคโควิดแบ่งเป็นสีส้มสีเหลืองและสีฟ้านะครับ เริ่ม หนึ่งเมษายนเป็นต้นไป และอีกเรื่องหนึ่งเขายกเลิก อาร์ ที พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเข้าประเทศ ก็คือเมื่อก่อนหน้านี้นะใครที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยต้องตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อน ตรวจ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเข้าประเทศ แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องตรวจแล้ว เดินทางเข้ามาได้เลยแล้วมาตรวจในประเทศไทย วันแรกที่เดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับ รายละเอียดอ่านต่อที่เพจไทยคู่ฟ้าจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับสำหรับคลิปนี้จะสรุปสรุปให้อสมทราบเกี่ยวกับมาตรการควบคุมโควิดนะครับเขาเขาก็แบ่งเป็นสีส้ม สีส้มหมายถึงพื้นที่ควบคุมนะครับ พื้นที่ควบคุมนี่สีส้มมี ยี่สิบ จังหวัดนะครับพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุด เฝ้าระวังสูงสุดเป็นสีเหลืองมี สี่สิบเจ็ด จังหวัด และพื้นที่สีฟ้าเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวเพิ่มอีก สิบ จังหวัดก็เป็น ยี่สิบหก จังหวัดนะครับ แล้วพื้นที่สีส้มทำอะไรได้บ้าง สีส้มนี่เป็นพื้นที่ควบคุมนะครับ ก็ห้ามจัดกิจกรรมที่มีคนมากกว่า ห้าร้อย คนนะครับ กรณีถ้าจะจัดก็ต้องให้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดพิจารณา ถ้าเป็นกทมก็ให้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อกทมพิจารณา พิจารณาว่าจัดได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ถ้าไม่ให้จัดเขาก็ไม่ให้จัด ถ้าคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่ออนุญาตให้จัดจึงจะจัดได้ สรุปห้ามจัดกิจกรรมที่มีคนมากกว่า ห้าร้อย อันนี้พื้นที่ควบคุมนะครับ หรือว่าพื้นที่สีส้ม แล้วก็ห้ามบริโภคสุราและเครื่องดื่มในร้าน นั่งดื่มในร้านไม่ได้นะ แล้วก็ห้าม แล้วก็การจัดประชุมจัดมหกรรมด้านกีฬา การจัดแสดงสินค้าไม่มีการชิมอาหารนะครับจัดได้ไม่เกินพันคนนะครับ ร้านเสริมสวยร้านเสริมความงามร้านสักเปิดบริการได้ไม่เกินยี่สิบสี่นาฬิกา สถานบริการเพื่อนวด สุขภาพนะครับเพื่อนวดสปาเปิดบริการได้ไม่เกินยี่สิบสี่นาฬิกานี่คือพื้นที่สีส้มนะครับ ส่วนพื้นที่ สีเหลือง ห้ามจัดกิจกรรม ที่มากกว่าพันคนจัดไม่ได้ ถ้า จะจัดต้องคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดพิจารณาหรือถ้าเป็นกทมก็คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อกทมพิจารณานะครับ การ บริโภคสุราอันนี้ดื่มในร้านได้แต่ไม่เกินห้าทุ่ม การจัดแสดงสินค้า นิทรรศการได้ตามความเหมาะสมร้านเสริมสวยเปิดได้ตามปกติ สถานบริการ นวดสปาเพื่อสุขภาพเปิดตามปกตินะครับ ก็แจ้งให้ทราบนะครับสำหรับ จังหวัดใดอยู่สีส้มสีฟ้าบ้าง ท่านผู้ชมก็อ่านเองที่จะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกครับเป็นเป็นลิงก์ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเกี่ยวกับ การกำหนด สถานที่เป็นพื้นที่ควบคุมก็คือสีส้มพื้นที่พื้นที่เฝ้าระวังสูงก็คือสีเหลืองพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวก็คือสีฟ้าซึ่ง สีส้มมีทั้งหมดยี่สิบจังหวัดนะครับท่านผู้ชมอ่านต่อที่ คอมเมนต์แรกนะครับแล้วก็อีกสี่สิบ สี่สิบเจ็ดจังหวัดเป็นสีเหลือง ตามที่โชว์ในหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ อีกยี่สิบหกจังหวัดเป็นสีฟ้านะครับ อยากรู้ว่าจังหวัดตัวเองเป็นสีส้มสีเหลืองหรือสีฟ้า กดไปอ่านที่คอมเมนต์แรกนะครับ ซึ่งช่องของเราจะแนบ ลิงก์เพจไทยคู่ฟ้าไว้และแนบและแนบลิงก์รายชื่อ ใครอยู่จังหวัดสีส้มสีฟ้าสีเหลืองครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ